สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อ What's your name?
Aryan.
อาริ ยาน
I am Aryan, yeah.
Camp
What?
name camp?
Yar Ahmadi. Camp Singburi Fight Club.
Yeah. This fight, how long you train this fight?
Yes.
One week, 2 weeks?
2 week.
2 weeks. How long you training this fight? 2 weeks.
2 week. Yes.
You ever seen your opponent before?
Everything. Yes, every day.
And watch him แล้ว okay?
What?
He your opponent
Yes.
is he so he too scary?
No.
No?
No.
ชิวๆ
Huh?
สบายสบาย
สบายสบาย
<laughs> Where you training? สิงห์บุรี
Singburi.
โอเค
Yes.
How old are you?
21.
อายุ21
21.
From where you from?
Iran.
Iran นะ
Yes.
How much do you weigh?
Wait. 50
50
นะ
เท่าไหร่
50.
50 52 52.
52. 52.
When you eat free free, how much do you weigh? Free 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 free, how much? How many kilo?
No kilo.
No. <laughs> How tall are you?
107.
Okay. How many fight?
12.
12.
Yes.
Okay. Say something your fan club cheer you tomorrow.
Tomorrow fight.
Okay.
Okay.
Win.
Win.
100%.
100%.
Confident? Are you confident?
Yes.
Yeah, yes. <laughs> Okay, thank you, thank you.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แนะนำตัวทางบ้านนะครับ
เพชรดำจิตรยาครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
115 ปอนด์ครับ
ได้สอบแล้วเมื่อกี้เป็นไง
ได้จุดหนึ่ง
จุดหนึ่งนะก็สบายๆเลย ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
สกสนิท
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้างตอนนี้
มีซ้ายนครยอดแล้วก็เพื่อนๆพี่ในค่ายครับ
เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
4 อาทิตย์
4 อาทิตย์ก็เป็นเดือนเลยนะล่าสุดเราชกที่ไหนมา
ที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้
แพ้เสือจันทร์ทำไมมันใหญ่ไปหรือว่ายังไง
เสือจันทร์ ใหญ่
ใหญ่นะเตะไม่อยู่
ครับ
เออ แล้ววันนี้ต้องเจอใครครับพรุ่งนี้
อาริยัน
อารยานนะนักชกต่างชาติเนาะ
ใช่ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นมาไหม เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
มีหมัดมีแข้ง
ก็สไตล์บู๊เลย
ใช่
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็ตามเกมเรา
ตามสไตล์เราฝีมือเราเนาะ
ใช่ครับ
แล้วกลับมาเคี่ยวเคลื่อนไหวกี่ไฟต์แล้วรอบนี้
ก็ไฟต์ล่าสุดก็แพ้เสือจันทร์
เป็นไง คิดว่าร่างกายกลับมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะ คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ก็3 โลครับ
ก็ถือว่าไม่เยอะเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
19 ปีครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วล่ะ
54 5
ครับพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ฝีมือครับ
ถนัดซ้ายหรือขวาขวาสูงร้อย
ขวา 170ครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
50 ไฟต์
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากพี่น้องช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม ขอบคุณครับ